หลังจากที่เราใส่ระบบตัดน้ำอัตโนมัติด้วย contactor ใส่ไปแล้วครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ควันกรุ๊บเลยครับเราก็เลยต้องแก้ไขครับ ขนาดเอาคอย 380 โวลต์ มาใช้กับไฟ DC แค่ 250 โวลต์นะครับ ไม่ครับใช้ไม่ได้ครับ ลูกพี่ก็เลยให้ใช้ คอย ของ กดลวดครับ ของวิทยุครับรุ่นเก่าครับมาใส่ครับ ก็ไหม้อีกครับตัวที่สองครับ แต่ลูกพี่บอกว่าแผนที่สามครับใช้ switching ครับ switching จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวแปลงไฟ อะแดปเตอร์เราดีๆนี่แหละครับ จากไฟฟ้า มาเป็นไฟ 12 โวลต์ครับอันนี้เอาของกล้องมาใส่นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้มันจะไม่ไหม้ครับ หลังจากที่ทดสอบต่อทดสอบแล้วครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ครับ ก็คำดูไม่ร้อนครับ ต้องรอดูว่ามันจะได้ถึง 30 นาทีหรือเปล่าครับว่ามันจะไหม้ไหมครับ ถ้าไม่ไหม้สูตรนี้ก็จะได้ผลครับเราก็จะต่อกับ รีเลย์ไฟตารถนี่แหละครับเพราะว่ามันใช้ไฟ 12 โวลต์มาเลี้ยงครับ เราเอามาตัดระบบน้ำเฉยๆครับ เราก็มาลุ้นกันครับว่ามันจะได้ถึงชั่วโมงไหมครับ ถ้ามันได้ผลก็คือ สูตรนี้ครับสำเร็จครับ ไม่ต้องไปซื้อ contactor tester DC ดีเซอร์ ตัวละ500-600มาใส่ให้มันวุ่นวายครับ อันนี้ลงทุนไม่กี่บาทครับไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำครับ